สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด สอง คิวนะครับผมเป็นสายอึดถึกทนนะฮะผมของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น ห้าสองศูนย์ นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมาพร้อมกับสเปคใบมีดดันแบบนี้นะครับลูกค้าครับนี่เป็นสเปคใบมีดดันนะท่านใดที่กำลังหารถเอาไปถมที่นะฮะใช้งานถมที่ปรับทางนะฮะหรือว่าเป็นงานลานข้าวโพดนะฮะโกยของขึ้นกองตั้งกองเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับและเกิดท่านใดกังวลว่าเฮ้ยน้องแล้วบุ้งกี่หายไปไหนอันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะฮะเรามีบุ้งกี่ให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเริ่มเดิมเนี่ยปิดมาเป็นผ่านดันแบบนี้นะฮะแน่นอนพวกลาย control เสริมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลาย control เสริมเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับมันจะไล่นะฮะตั้งแต่ปลายของเขาเนี่ยขึ้นไปที่ด้านบนเลยนะครับงานเรียบร้อยนะฮะบอกเลยไม่ใช่แบบ control เสริมที่มาติดตั้งที่หลังแล้วดูไม่ดีนะฮะตัวนี้คือ control เสริมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่นะฮะสวยๆหล่อๆนะฮะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นห้าศูนย์ที่สภาพเนี่ยมาสวยสดงดงามมากๆนะฮะเป็นห้าศูนย์ที่สภาพมาดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพนะฮะรอบคันของเขาละเอียดละเอียดกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเริ่มจากเบอร์ยางก่อนเลยแล้วกันนะฮะไหนๆใกล้ๆแล้วนะฮะเบอร์ยางของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใส่นะฮะมาเป็นยางเบอร์ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะฮะลูกค้าครับหรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับนี่นะฮะสายอึดถึกทนตัวนิยมนะฮะที่มาความนิยมเนี่ยก็คือว่าตัวห้าศูนย์เนี่ยระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเลยนะลูกค้าครับใช้งานง่ายดูแลง่ายนะฮะหาช่าง service เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรง่ายนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อมากนะฮะหัวเก๋งมีมาให้พร้อมด้วยนะฮะตัวนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยพวกนี้ส่วนมากนะฮะส่วนมากจะมาเป็นสเปคหลังคานะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็มาเป็นหัวเก๋งมาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ห้าสองศูนย์นะฮะสวยๆหล่อๆนะครับลูกค้าครับนี่แขนเขินนะไม่ต้องห่วงนะฮะทั้งสองฝั่งเลยไม่มีรอยร้าวรอยดามนะตัวนี้นะครับยางก็ถือว่ามาสวยทั้งสี่เส้นเลยตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ torque นะฮะอย่างที่บอกไปใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับเป็นเกียร์ torque นะ สภาพเกียร์นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีเลยคันนี้นะครับแห้งสวยทั้งคันนะฮะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องยนต์กันนะฮะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวดูสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้ละเอียดละเอียดกันนะครับแปะเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะเราก็เจอเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยห้านั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยๆเลยเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสภาพเครื่องนะฮะในฝั่งของท่อไอเสียของเขานะครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมมานะครับมาดูในฝั่งของหัวฉีดกันบ้างนะครับนี่สวยๆนะฮะ อ่า อันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยสวยมากสภาพดีมากนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะฮะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มนะฮะแล้วก็เกียร์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับแต่เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว ห้าสองศูนย์ คันนี้นะครับนี่เบาะของเขาเนี่ยจะมีสองที่นั่งแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับอ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับชึบนี่นะฮะ feeling ด้านบนก็จะประมาณนี้นะฮะลูกค้าครับนี่ control เนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานเป็นบุ้งกี่ธรรมดานะลูกค้าครับเขาจะใช้งานเป็น control คู่นะขึ้นลงนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงายบุ้งกี่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลาย control เสริมสำหรับงานผานดันโดยเฉพาะเลยอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเจ้าตัวผานดันตัวนี้เนี่ยจะมีลาย control เสริมเพิ่มเข้ามานะฮะนี่ก็คือหน้าที่ของเขาเนี่ยคือเขาจะสามารถเอนใบมีดนะฮะไปมาซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่มีงานปรับที่นะฮะถมที่ปรับดินอย่างเงี้ยองศาของตัวการทำงานของใบมีดเนี่ยก็จะปรับได้หลายทิศทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นข้อดีของเขานะโอเคเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มกันนะครับนี่ นะฮะลอยได้นิ่มๆไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะลูกค้าครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะจังหวะยกนุ่มมากนะครับบอกเลยนะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นการลองปั๊มของเขานะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ถัดมานะฮะในส่วนของเกียร์เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามเกียร์นะครับลูกค้าครับตามสไตล์ตระกูลห้าของ KOMATSU นะจะมีสามเกียร์นี้เลยเดินหน้าสามถอยหลังสามนะฮะเดี๋ยวเราลองมาไล่ไปทีละเกียร์เลยนะครับเดี๋ยวปลดเบรกมือก่อนนะฮะจึ๊บอ่าเริ่มจากเกียร์ถอยหลังก่อนเลยนะครับ นี่นะเกียร์หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ครบนะเดี๋ยวเดินหน้ากันบ้างนะฮะเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับปื๊ด นะฮะ เกียร์สองนะครับปื๊ด เกียร์สามนะครับนี่นะฮะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับเบรกก็ดีนะครับเหยียบทีเดียวอยู่เลยแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองลากเกียร์สามให้ดูด้วยนะครับ test ความแรงเกียร์นะนี่ปื๊ด นะครับเหยียบแป๊บเดียวเลยรอรอบไม่นานนะครับตัวนี้นะครับอีกทีนึงนะฮะปื๊ดนี่บอกได้เลยว่าเกียร์เนี่ยแรงดีและก็ไวดีมากนะฮะเหยียบแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกชุดพวงมาลัยต่างๆของเขานะฮะก็ยังทำได้นิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะพร้อมลุยสภาพภายนงภายในการขับเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะสมกับภายนอกเลยสวยสดงดงามปั๊มเปิมเนี่ยก็แรงดีสดมากๆนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ห้าสองศูนย์ คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะเป็นห้าสองศูนย์ที่สภาพเนี่ยมาสวยมากๆเลยนะลูกค้าครับแล้วก็พวกเครื่องเอ่ย เกียร์เอยปั๊มเอยของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงนะตัวนี้ฮะอยู่แค่ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะได้ตัวรถตักไซส์สองคิวใส่อึดถึกทนแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้เลยนะครับก็ได้เกิดถ้าน่าสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU 520 คันนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ